อือหือไปอีกสับสอบไปดอกหนึ่งครับ อือหือดันการข้อไปสองดอก ตัวว่ายเรียบร้อยโอ้โหเต็มเต็มครับดอกนี่โอ้โห เต็มกระดานเลยครับอือหือว่าจังได้ super mega อีกสองหมื่นสองครับพี่น้องโอ้โห
It's gonna burn it down.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำรอก่อนนะ
สวัสดีพ่อพี่น้องบ้านเฮาซับสล็อตพีจีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเจอกับผมเช่นเคยครับกับช่อง LKW วี ซี หรือ LKW Channel นั่นเองครับผมมันอยู่ในเกม อ่าวิถีแห่งกิเลนนะครับผมเป็นเกมของค่าย พี จี ครับโอเคเริ่มกันไปเลยครับตอนนี้เริ่มมาไปเบิ่งกันที่ตารางการจ่ายกันเลยนะครับผม ตารางการจ่ายมิ scatter ครับตัว Y ครับอ่าข้างคกทองคำนะครับผมเรือใบ เอ เค คิว เจ สิบ ครับและอื่นๆนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นตัว scatter ครับแล้วก็ตัว Y ตัวเชื่อมนะครับผมตัวแตก scatter สี่ตัวคือหมุนฟรีนะครับหรือว่า feature นั่นเองครับผม อ่า scatter ทุกตัวก็คือมีตัวคูณแล้วก็ตัวบวกมาเกมนี้สามารถซื้อ feature ได้ครับ โอเคประมาณนี้ครับผม ก็คร่าวๆกันไปแล้วกันนะครับผมอันข้อมูลผิดพลาดในการขออภัยนะครับผมวันนี้มาทุนห้าพันนะครับ โอเคไปเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดีพี่น้อง เอาเบาๆก่อนแล้วกันนะครับผม ไปที่ หนึ่งร้อยเลยแล้วกัน หมุนเกลือที่ไม่ก้อนครับผม อือหือดอกหนึ่งดอกสองว่าจังใดครับ ดอกสองยังแง่ครับ ดอกสามขอเน้นๆขอเน้นๆเรียบร้อยครับมาแล้ว สวยเออตัวเอครับผม สวยครับสวยโอ้ย scatter มาสองตัวครับ ยาวไปพี่น้องยาวไปไล่ปุยลุยไปโอ้โหโอเคครับ auto ไปสามสิบครั้งแล้วกันนะ อือหือ ตัว เอครับลายบ่ค่อยดีลายบ่ค่อยดีขอหนักๆเน้นๆจักดอกหนึ่งให้ภูมิใจ โอ้โห อืมเนี่ยครับ รุ่น scatter ครับ scatter ก็จะมีทั้งตัวบวกและตัวคูณนะครับเป็นการตัวซุ่มในตัวครับซุ่มก็คือแบบจะได้ อ่า feature จากครั้งนะครับผมได้ตัวคูณเท่าใดนะครับอือหือยาวๆไปพี่น้องยาวๆไป โอ้โหยังเงียบครับเงียบเกินครับ เกินไปหัวนะโอ้โหตัวเคมากครับกับตัวใจนะอือสวย ตัวไหวว่าจะไหนตัวเสื้อเรียบร้อยครับอือ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตอนนี้ไหลปานน้ำครับพี่น้องอือ มาแล้ว scatter สามตัวตัวที่สี่ว่าจังไหนมีรุ่นมีรุ่นลงมาเรียบร้อยบ่ เรียบร้อยครับผมโอ้โห scatter มาจนได้ครับโอ้โห อือหือประเดิมหนาแรกครับ scatter เขาไว้ครับรอบนี้ สวยนี่ครับอือหือ free spin ไปครับผม เก้าครั้งครับคูณสองนะครับผม สวยกดเริ่มไปเลยครับ อือหือมาครับเริ่มแรกดอกแรกก็มาให้เลยคูณสามไปแล้วตอนนี้ การคูณจะเป็นการทวีคูณนะครับคูณสามคูณห้าคูณเจ็ดคูณเก้าไปเลยครับ อือสวยครับสวย บวกมารัวๆการแตกคอมโบต่อเนื่องจะเป็นการเพิ่มตัวคูณไปในตัวนะครับ และการการคูณก็จะคูณไปเรื่อย ถึงจะโบแตกแห่ก็จะโบลดเบสลงมานะครับ ก็จะโบลดตัวคูณลงมาครับจะคูณต่อเนื่องไปเลยครับ สวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เนี่ยอือหือ อย่างเงียบแล้วกัน เออตัวเคครับ คูณไปสิบสามสวย อือหือสิบมากคูณสิบห้าไป เอาเรื่องครับเอาเรื่อง เอาเรื่องกระเบื้องแตกครับตอนนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ อือหือเสียงดนตรีอย่างมั่นครับผม โอ้โห มีผักมีตัวเคนะครับ ว่าจังใดโอ้โหคูณสิบเก้าไปแล้วครับตอนนี้เหลือสองหมุนสุดท้ายว่าจังใดเออ อือหือมาเรื่อยๆครับ สวยตัวเคมาครับ เออตัวไว้โอ้โหเรียบร้อยครับตัวไว้เข้าถือว่าไม่รุ่นเลยครับ อือหือ super mega ไป แปดพัน ครับโอ้โห หวานเจี๊ยบครับประเดิมหนาแรกมาได้สวยนะครับพี่น้อง อือหือยังโมหมุดครับยังโมหมุดเท่านั้น ยังมีต่อมีแตนบ่มีต่อให้บ่ เออ สวยคูณยี่สิบเจ็ดไป โอ้โห หมุนสุดท้ายแล้วนะครับ ว่าจังไดรางวัลรวมโอ้โหหนึ่งหมื่นสามพันครับพี่น้อง เอาเรื่องครับเอาเรื่องสวยงามพระรามเจ็ดครับพี่น้อง ยาวไปกันต่อเลยแล้วกันนะ ไหลปุยลุยไปครับไปให้สุดแล้วหยุดที่หมุดตัวกันนะครับผม เออ บวกให้แน่ ขออีกแน่ โอ้ยเริ่มเงียบครับ ขออย่างเดียวอย่าดุดขึ้นแล้วกันนะ โอ้โหบวกมาตอนนี้หมื่นเจ็ดแล้วครับพี่น้อง เอาเรื่องครับเกมนี้ก็เป็นเกมกินเล่นนะครับผม เป็นเกมของค่ายพีจีครับ ค่ายนี้เขาก็แจกดีครับผม แตกเรื่อยๆครับตามที่เล่นมาครับ ส่วนมากผมจะชอบเล่นตอนเย็นๆนะครับพี่น้อง สำหรับเกมนี้ครับก็ถือว่าเอาเรื่องครับแตกดีครับ สวยเฮ้ย บวกเพิ่มบวกเพิ่มมีต่อมีแต้มบ่ขออีกได้บ่โอ้โหอย่าดูดขึ้นแล้วกัน เฮ้ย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 เกินไปแล้วเกินไปแล้วเงียบเกินไปแล้วเฮ้ย เออมาให้แน่จังน้อยก็ดีใจนะครับสวยสิบโอ้โห สุดกระดานเลยครับ เออ บวกไป ขออีกขออีก เออสวยครับตัวว่ายเขาครับ อือหืออย่างแจ่มครับผม ยาวไปพี่น้องยาวไปครับ อืมถือว่าโอเคครับไล่เบ็ดกันไปเลยแล้วกัน ไปกันที่สองร้อยแล้วครับผม auto ไปอีกครับยาวๆเลยครับสามสิบครั้งนะครับ ไหลปุยลุยไปครับไปให้สุดเลยครับตอนนี้อือหือลายงามครับ ลายเริ่มมาครับทรงเริ่มดีครับสวยเฮ้ย เอ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบขออย่างเดียวอย่างเงียบ โอ้โห เฮ้ยเออตัวเจครับ สวยเออมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆขอตัวแตกขอ scatter อีกดอกนึงก็ได้ เขา free game อีกจะครั้งนะครับผม อือหือ โอ้โห อย่างเงียบนะเออ ตัวเจว่าจังใดตัวเจโอ้โหตัวเจขาดอีกซองนึงครับผม อืมตัวเอมากครับ อือหือ เรียบร้อยตัวไหว้ว่าจังใดนี่ครับอือหือตัวไหว้เขาไม่รุนแน่นอนครับ อือหือเอาเรื่องให้เอาเรื่อง ยาวไปพี่น้องยาวไป มาลุ้นน้ำกันว่าจะปังหรือจะพังนะครับ ขอให้ปังก็แล้วกันเออตัวเจครับสวยเฮ้ยเออมาเรื่อยๆไหลเลี่ยงๆเออตัวไว้เรียบร้อยครับเป็นตัวเสื่อมนะครับ อือถ้าไว้เข่าตัวอื่นนะอยู่ซ่องอื่นก็ตามนะครับผม มันจะแตกให้ทันทีครับ เป็นตัวเสื่อมครับตัวแตกครับ เอาเรื่องนะ เขาทุกครั้งมีรุ่นทุกครั้งนี่เรียบร้อยเพราะนานครับผมโอ้ย หวานเจี๊ยบกับพี่น้อง สวยครับสวย อือหือไปอีกสับสอบไปดอกหนึ่งครับ อือหือหนันการข้อไปสองดอก ตัวว่ายเรียบร้อยโอ้โหเต็มเต็มครับดอกนี่โอ้โห เต็มกระดานเลยครับอือหือ หวานจังได้ super mega อีกสองหมื่นสองครับพี่น้องโอ้โห หวานเจี๊ยบครับพี่น้องโอ้โหเอาเรื่องครับเอาเรื่อง สวยงามพระรามเจ็ดครับ อือตัวสิบไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาตามน้ำเลยตอนนี้ปานน้ำแล้วครับ สวยเฮ้ยอือมีต่อยบ่เอาเรื่องให้กินผักก็กินเฮ้ย เออเฮ้ยสุดจัดครับสุดจัด อือ สำหรับคลิปนี้กะมวยน้ำทำตามนะครับพี่น้อง ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอ้โห ตัวเคยังเข้าให้ครับ สวยเฮ้ย เกมนี้ก็เป็นเกมกีเล่นนะครับเกมค่ายพีจีเพื่อนนั่นเองครับ สำหรับผมเองก็ชอบเล่นตอนเย็นๆนะครับผมช่วงประมาณสองทุ่มนะครับสองทุ่มหรือสามทุ่มนะครับหาเที่ยงคืนนะครับ ถือว่าเข้าดีครับช่วงเวลานี้ครับ เออสวยเฮ้ยสวยเฮ้ยเออโอ้โห มาแล้วครับเต็มกระดาษในเมื่อกี้นี่ดอกสองจัดมาดอกสามว่าจังไดเรียบร้อยครับโอ้โหอย่างแจ่มครับพี่น้องมาเรื่อยๆตอนนี้ไหลมารัวๆตอนนี้เออเฮ้อ scatter scatter ขอขอเถอะ scatter โอ้โห ตึงครับตึงเกินครับยังมีรุ่นยังมีรุ่นอยู่ครับ ยังมีรุ่นอยู่ เรียบร้อยโอ้โหมาจนได้ครับผมโอ้โห มาอีกบวกมาอีกห้าพันครับ scatter ครับไปรุ่นกันนะ scatter อีกรอบนะครับผม เออ ได้เท่าไหร่เฮ้ย อืมคูณสามครับไปที่เก้า หมุน free spin นะครับ ดอกแรกว่าจังไดเออดอกแรกคูณสี่ไป ดอกสอง เงียบครับ ดอกสามมาให้บอดอกสามก็เงียบครับโอ้โห มันแมนบ่เนาะครับเออ ขออย่างเดียวอย่าเกลือเกินไปแล้วกันนะ เดี๋ยวโลกไตจะกินนะครับพี่น้อง อือหือ โอ้โหสวยครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับผมถ้าผู้ใดชอบก็ กดแชร์ออกไปนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับ โอ้โหคูณสิบสามไปครับ เหลือมันหนึ่งหมุนสุดท้ายหนึ่งหมุนสุดท้ายว่าจังได โอ้โห เงียบครับเงียบ หนึ่งพันเก้าร้อยครับผม ถือว่าโอเคอยู่ จากทุนห้าพันครับบวกมา สี่หมื่นสามพัน ถือว่าบวกธรรมดานะครับผม เอาเป็นว่าหยุดเท่านี้แล้วกันครับโบเลนต่อนะครับผม ผมว่าน่าจะดูดขึ้นแล้วสำคัญคือเล่นได้ก็ต้องหยุดให้ได้นะครับ พอเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
Gonna burn it down.